สวัสดีครับเพื่อนครับ มาตรวจเช็คซ่อมนะครับ บอร์ดลำโพงบลูทูธนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนครับ เสียบไมค์ได้แล้วก็ควบคุมไมค์ Echo ตัวนี้เป็น volume นะครับเพื่อนครับ ก็หลักๆน่าจะควบคุมที่รีโมทนะครับเพื่อนครับ เจ้าตัวนี้นะครับเพื่อนครับ อาการที่ได้รับแจ้งก็คือว่ามัน เปิดติดแต่ว่าไม่มีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวผมมา test ระบบนิดหนึ่งนะครับ นี่คือสายที่ลูกค้าเขาให้มานะครับ จริงๆมีมาสองบอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดของ Marshall นะครับ เขาก็แกะมาเฉพาะแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปครับ เรามาซ่อมบอร์ดของ Marshall นะครับ เพราะตัวนี้มันจะเป็นอะไรเฉพาะนิดนึงครับ อันนี้เป็นบอร์ดงานจีนทั่วไปนั้นนะครับ งานจีนทั่วไปก็จะอะไรก็จะหาง่ายหน่อยนะครับมาดูครับ อันนี้คือเป็นสายของแบตเตอรี่นะครับอันนี้กันเหมือนครับผมก็ต่อเรียบร้อยนั้นมันครับ ก็หนีบลำโพงออกมาตรงจุดนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นกล่องของแบตเตอรี่นั้นมันครับทีนี้เรามา on ครับในการเพื่อนครับเร่งเสียงกันเพื่อนครับ จะสังเกตว่าเจ้าตัวลำโพงนะครับไม่ขึ้นคำว่าพูดคำว่าบลูทูธอะไรเลยนะครับเพื่อนครับเอาลองมาเสียบ USB นิดนึงนะครับนี่ครับเพื่อนครับเพื่อนจะสังเกตว่า USB ก็ทำงานนะครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับนี่ครับ USB เริ่มทำงานนะครับ แล้วก็เร่งเสียงไม่มีนะครับ ของใครที่มีอาการแบบนี้นั้นเพื่อนครับ เดี๋ยวจะพาตรวจเช็คซ่อมนะครับ กรณีที่มีอาการเปิดติดแต่ไม่ดังนะครับ เปลี่ยน IC แค่ตัวเดียวจะพาไปตรวจเช็คดูครับว่าเป็นที่อะไรนะครับ ตัวนี้เราปิดก่อนนะครับ on off ไปนะครับ ก็ถอดในเรื่องของลำโพงไปนะครับ แล้วก็ถอดในเรื่องของแบตเตอรี่นิดนึงนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูในส่วนของบอร์ดนะครับ วงจรนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟนิดนึงนะเพื่อนครับ ตอนนี้ซ่อมก็เริ่มเย็นแล้วนะครับเพื่อนครับนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับเพื่อนครับถอด USB ออกไปนะครับ เดี๋ยวจะพามาไล่วงจรนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่มีบอร์ดลำโพงบลูทูธนะครับ แล้วก็อาการต่างๆว่ามันเสียแบบไหนยังไงนะครับ กรณีที่เป็น USB-C แบบนี้นะเพื่อนครับ เห็นไหม USB-C แบบนี้นะครับ ก็มักจะมีเพื่อนจะสังเกตว่ามีเบอร์ CR7 ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น USB-C ส่วนมากแล้วนะครับบลูทูธทุกตัวนะครับ เพื่อนจะสังเกตว่าเขาใช้ RC CR7 ตัวนี้นะเพื่อนครับนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ C เสียบนะครับที่ชาร์จนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ USB-C นะ ถ้าเกิดเสียบเข้ามาแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ จะมี IC ตัวนี้ก็คือจะทำให้มันชาร์จเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็จะคอมด้วยค่าไดโอดนะครับนี่ครับไดโอดตัวนี้นะ เป็นไดโอด SMD นะครับ ตัวนี้ครับ ตรงจุดนี้นะครับ มาดูนะครับ ที่แจ้งคือแจ้งแค่เปิดไม่ติดนะครับ ไม่ใช่เปิดไม่ติดเปิดติดแต่ไม่ดังนะครับ ตัวนี้เป็น บอร์ดลำโพงรุ่นใหม่นะครับบอร์ดลำโพงรุ่นใหม่ยังไงนะครับตัวนี้ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ เพื่อนจะสังเกตว่า เรื่องของการชาร์จกับเรื่องของ IC power เขาจะแยกกัน นะเขาจะแยกกันเลยนะครับ แล้วก็มีชุด power อยู่ตรงนี้นะ นี่ครับชุดขยายนะครับ เห็นไหมเขาจะแยกกันถ้าเกิดเป็น บอร์ดรุ่นใหม่งานจีนครับใช้ IC ตัวเดียวเลยนี่ครับ เห็นไหมครับ LTK 5328 ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับฝังชิปฝังคำสั่งอะไรต่างๆไว้ตัวนี้ตัวเดียวเลย ก็ง่ายมากครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุไม่ดัง บลูทูธ ไม่ใช่บลูทูธที่เปิดแล้วไม่ติด ก็ให้สันนิษฐานว่าเป็นที่ตัวนี้นั่นมันครับ วิธี test ว่า โอ้มันร้อนอยู่นะ นี่ครับเรามือจับดูนะเดี๋ยวผมจะเอาแบต เสียบเข้าไปนะเพื่อนครับ เอาแบตเสียบเข้าไปเดี๋ยวมาทดลองกันครับว่า กรณีแบบนี้ มันร้อนจริงหรือไม่นะครับ เราก็ใช้ นี่ครับฝักนะครับ ผมจะไปฝักที่ด้านหลังของ IC ตัวนี้นั่นเพื่อนครับ IC อย่างอื่นยังไม่ต้องเสียบอะไรนะครับเพื่อนจะสังเกตว่า ผมเอาน้ำยาประสานนะครับน้ำยาฝักเนี่ย ใส่ไว้ตรงจุดนี้นะครับ แล้วผมก็เสียบ แบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะทีนี้ผมจะ on สวิตช์นะครับ on สวิตช์แล้วก็ค่อยมาดูกันครับว่า นะครับ แบบนึงนะครับ สวิตช์แล้วมาดู ผมจะปรับไปในโหมดตัวอื่นนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ เพื่อนจะสังเกตไหม ฝักผมเริ่มละลายแล้วครับร้อนเลยครับ ผมปิดก่อนครับ เห็นไหมครับ น้ำยาเริ่มละลายเลยครับแป๊บเดียวแค่นั้นเองครับเห็นไหม ละลายแล้วนะครับ แสดงว่า IC ตัวนี้เสียครับเพื่อนครับ อันนี้คือ กรณีที่เทสแบบว่าง่ายๆง่ายสุดนะครับ แต่พอน้ำยาละลายเพื่อนต้องรีบปิดสวิตช์นะครับ รีบปิดสวิตช์เพราะว่าน้ำยามันจะลงไปตรงขาไงครับเพื่อนครับนะครับ มันก็จะลัดวงจรเป็นไฟลุกขึ้นมาได้นะเพื่อนครับ เรียก spark นะครับ นี่ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหม หรือเพื่อนๆจะวัดก็ได้ครับเพื่อนครับวัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาวัดนะครับ พาวัดก็จะเป็นลักษณะนี้นะเพื่อนครับ เห็นตุ่มไหมครับ ขาหนึ่ง นะครับ ให้วัดฝั่งตรงกันข้ามเพื่อนครับมันจะต้องขึ้นค่านั่นเพื่อนครับใช้มิเตอร์สายสีแดงนะครับ วัดตรงจุดนี้ได้เลยนะ เพื่อนดูนะ ผมจะปรับลงนิดนึงนะเพื่อนครับ นี่นะ ปรับไปที่ย่านวัดไดโอดครับ นะครับ แล้วก็ใช้มิเตอร์สีแดงครับ จับขาหนึ่งนะครับ เพื่อนดูที่มิเตอร์นะครับ จับขาหนึ่งแล้วก็ขาสุดท้ายเนี่ยนะครับเพื่อนครับ ฝั่งตรงกันข้ามเลย เพื่อนเห็นไหมมิเตอร์ผมจับเลยนะ มันไม่ขึ้นค่าครับเพื่อนๆครับ เห็นไหม อันนี้คือพิสูจน์โดยการวัดนะครับ อันดับแรกเราพิสูจน์โดยการ ใช้ ฝักนะครับน้ำยาประสานนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ามันเสียนะครับ แล้วก็รู้เบอร์ด้วยนะครับ ก็ง่ายมากเลยครับเพื่อนครับ เพื่อนคนไหนที่อยู่ใกล้ ร้านอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ ไปสั่งซื้อแล้วก็เอาตัวนี้ไปให้เขาดูเบอร์แล้วก็สั่งซื้อได้ เพื่อนคนไหนที่อยู่ไกลนะครับ จำเบอร์แล้วก็พิมพ์เข้าไปในเน็ตชื่อดังเขานะครับ เราจะขึ้นมานะครับ ก็สั่งซื้อมาเปลี่ยนแค่นั้นเองครับ กรณี ชาร์จไม่เข้านั่นเพื่อนครับ ชาร์จไม่เข้าก็เปลี่ยน2ตัวนี้นั่นเพื่อนครับ ตรวจเช็ค2ตัวนี้นะครับ เนี่ยนะ2ตัวนี้นะครับ จะอธิบายอีกรอบนึงนะครับ เป็นอย่างนี้ครับเพื่อนบางคนว่าช่างเอกครับ เครื่องติดทุกอย่างครับ แต่รับบลูทูธไม่ได้เลยนะครับ เปิด USB อะไรติดหมดครับแต่รับบลูทูธไม่ได้เลยครับ เปลี่ยนตัวนี้ครับนี่ครับ เป็นกระป๋องสีดำเป็นสีเงินเงินนะครับ เห็นไหมครับ โดยส่วนมากแล้วก็จะมีนะ มีแทบทุกตัวนะครับ แล้วแต่ว่าเขาจะเอาไปฝากไว้ตรงไหน ตัวนี้อยู่ตรงไหน ตัวนี้อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ นะครับ ก็แล้วแต่บอร์ดนะครับ แล้วแต่รุ่นนั้นนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับเพื่อนครับ ก็น่าจะครบแล้วนะ อาการแบบไหนครับที่เพื่อนๆชอบเจอนะก็คอมเมนต์มาแล้วกันครับ ช่างเอกก็จะ บอกรายละเอียดอธิบายไว้นะครับที่คอมเมนต์นะ เพื่อนก็ทักเข้ามานะครับ ก็เพื่อนคนไหนจะส่งซ่อมครับ ก็เข้าไปที่คอมเมนต์เหมือนกันครับ เพราะว่าช่างเอกจะปักหมุดช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ก็อย่าลืมครับฝาก ติดตามนะครับ ช่องของ เอกสารพัดจุดนะครับ ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ช่องของเอกสวิตนะครับ ทาง YouTube ทางเพจก็งานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าและ DIY นะครับ เพื่อนก็กลับเข้าไปดูได้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับ จัดการเปลี่ยนนะครับ มันมีหลายขานะเพื่อนครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อน อาจจะถอดปุ่มออกไปได้ หรือว่าเพื่อน ไม่ถอดก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัดของใครของมันนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะตัด อาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะ ตัวนี้อาจจะใช้เวลาเกือบ 20-30 นาทีนะเพื่อนครับ ก็จะทำคลิปให้มันยาวเกินไปนะครับ หลักในการเปลี่ยนที่สำคัญก็คือว่า เบอร์หนึ่งเขาอยู่ตรงนี้นะครับ จุดๆตรงนี้นั่นเพื่อนครับ นี่ครับ ขาหนึ่งนะครับ เพื่อนเขาซื้อ IC มาก็ใส่เหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ นี่คือหลักในการเปลี่ยนของเขานะครับ อันนี้กันเพื่อนครับ ตัดมาอีกทีนึงนะครับผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะเพื่อนครับ ช่างเอกเปลี่ยนทั้งครั้งนี้ช่างเอกก็คือใช้ ตัวเป่าลมร้อนนะครับในการเปลี่ยนนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ มันหลายขานะต้องใช้ตัวเป่าความร้อนมันก็จะเร็วนะครับแต่เพื่อนคนไหนที่ มีแค่หัวแรงก็สามารถกลับเข้าไปดูในช่องได้นะครับสำหรับการเปลี่ยน IC กรณีใช้ แค่หัวแรงนะครับ ก็ทำให้ดูเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ล้างบอร์ดเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งนะครับต้องล้างบอร์ดนะครับ ทีนี้ ก็จะมาพิสูจน์ให้ดูนะครับ หลังจากที่เราใส่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับเพื่อนครับ วัดที่ ขาหนึ่งกับขาตรงฝั่งตรงกันข้ามนั่นเพื่อนครับ เพื่อนดูนะใช้มิเตอร์สีแดงนะครับ ในการวัดนะครับ นี่ครับ เพื่อนดูที่มิเตอร์นะครับ นี่ครับเพื่อนครับ มันจะต้องขึ้นค่าแบบนี้นะเพื่อนครับ เห็นไหมจะต้องขึ้นค่าแบบนี้นะครับ ทีนี้ ไอสวิตช์ทีเดียวมันควบคุมทุกอย่างเลยครับตัวนี้ผมก็จะมาเสียบ test ลองนั้นมันครับ โดย ต่อเข้ากับลำโพงเหมือนเดิมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ ไฟ เนี่ย แยกกันนิดนึงครับ จะได้ไม่ ลัดวงจรนะครับ อันนี้คือไฟนะครับ ก็เสียบไปกันนะครับ สถานะโอเค off อยู่ ตัวนี้มันเป็นสล็อตของเขาอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่มีผิดมีอะไรครับ เสียบไปได้เลยนะครับ เนี่ยก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ ซูมมากไปนะครับ บางทีดูแต่หน้างานตกเฟรมไม่ต้องขออภัยนะเพื่อนครับ ทีนี้ผมจะลอง on นะเพื่อนครับ ถ้าเกิดมันติดมันก็จะ มีเสียงที่ลำโพงนะครับ1 2 3ครับ นะครับ เปิดเสียงขึ้นไปครับ นะครับ มีเสียงแล้วนะครับ เมื่อกี้ลืมเร่งเสียงนะครับทีนี้ผมจะเสียบ USB ลองดูนะเพื่อนครับ เสียบ USB นะเพื่อนครับ1 2 3นะครับ อันนี้ครับช่างเอกก็เบลองงนะเนี่ยช่างเอกก็ไปเร่งเสียงตัวนี้นะครับเนี่ยครับมันเป็นไมค์ครับ มันก็ไม่ดังอะไรครับโอ้โหนะนี่ครับมันเป็นตัวนี้ครับเพื่อนครับนี่ครับ มันเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงนิดนึงครับ เพราะว่านี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นะครับก็ดังปกตินะครับนะครับ นะครับ นะครับก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมขออนุญาตปิดนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของ ลิขสิทธิ์เพลงนั่นครับนะครับแนวทางในการซ่อมลำโพงบลูทูธนั่นครับกรณีที่ เปิดแล้ว ติดแต่ว่าไม่มีเสียงออกมานะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับครับ เป็นที่ IC Power ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เป็น IC Power ตัวใหม่นั้นครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังไม่มีอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็มีแค่ IC ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้มันครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ ชอบก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องครับ ขอบคุณมากครับ